สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวาดอิทาจินะครับผมกับซาสึเกะนั่นเองนะครับ มาดูกันเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ทำการร่างผมไปก่อนนะครับร่างผมของอิทาจิไปก่อนนะครับ จริงๆอิทาจิเนี่ยผมจะไม่ใช่สีนี้นะครับ แต่ว่าผมคิดไงไม่รู้นะครับ ระบายผมสีนี้นะฮะ จริงๆผมมันจะออกดำๆเทาๆนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไร ผมสีนี้ก็ได้ถือว่าเป็นอิทาจิไปย้อมผมมาก็แล้วกันนะครับ ตอนแรกเราก็ทำการร่างรูปแล้วก่อนนะครับ จากนั้นก็ทำการวาดที่คาดหน้าผากนะครับ ของโคโนฮะเข้าไป นี่ผมตอนแรกผมก็งงๆว่าจะเอาสีอะไรดีวะก็เลยเอาสีนี่อะไรกันเข้มๆนะครับผมสีน้ำเงินเข้มๆนะครับ จากนั้นก็ทำตรงสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับ จากนั้นก็ทำการตัดเส้นผมสีดำนะครับ เราต้องตัดเส้นด้วยนะครับ ให้มันดูสวยนะครับผม นี่ ตัดไปนะครับ โคตรเท่ไปเลยที่สุดยอดสุดๆนะครับ นี่ก็ตัดเส้นไปเลยพอตัดเส้นเนี่ยมันจะดูภาพแบบสวยขึ้นนะ ดูดีๆเดี๋ยวว่าสวยขึ้นไหม สวยขึ้นนะ นะครับผมเนี่ยเราก็ตัดเส้นไปนะครับตัดตรงหน้านะครับให้หน้าแบบว่าคมซะหน่อยนะครับให้หน้า V shape นะครับจากนั้นก็ทำการวาดชุดของอิทาจิเข้าไปนะครับเป็นชุดที่อยู่ในแสงอุตสานะครับคือเป็นชุดแบบคล้ายๆชุดแบบ ชุดในแสงอุตสานั่นแหละจะพูดอะไรดีก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็วาดไปครับนี่แล้วก็ตัดเส้นไปเลย นะครับตัดเส้นตรงชุดไป part นี้ก็อาจจะจบเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่ามันผมวาดเร็วไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าความสวยนี่ก็สวยเหมือนเดิมนะครับ วาดไปนะครับนี่คือชุดของอิทาจิที่อยู่ในแสงอุตสานั่นเองนะครับก็โคตรเท่เลยนะครับหน้าตาอาจจะดูไม่เหมือนอิทาจินะครับอาจจะดูเหมือนอสุจินิดนึงนะ <laughs> เราเล่นเหมือนอิทาจิแหละนะครับ ไม่ได้เหมือนอสุจิอย่างที่บอกนะครับผม นี่ครับอิทาจิโคตรเท่เลยอ่ะ เดี๋ยวจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับจริงๆผมก็ไม่คิดว่าผมจะวาดสวยอะไรขนาดนี้นะคือก็วาดไปเพราะว่าด้วยความแบบตั้งใจและมีสมาธินะครับผม ก็ทำการระบายสีผมระบายอะไรไปนะครับ นี่ครับจากนั้นก็ทำการวาดลวดลายตรงคอนะครับคือเป็นพวกเส้นเส้นอะไรตรงคอนั่นแหละช่างมันเถอะจากนั้นก็วาดหน้าตาของอิทาจิเข้าไปนะครับผมอิทาจิ นะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่แล้วก็จะวาดดวงตาเข้าไปนะครับเป็นเนตรวงแหวนสีแดงนั่นเองนะครับ นี่เนตรวงแหวนของอิทาจินะครับผม คือมันจะวาดยากนิดนึงเพราะว่าตามันเล็กมากเราต้องวาดรายละเอียดดวงตาเข้าไปซึ่งมันเล็กมากมันซูมไม่ได้นะครับ แล้วก็วาดตรงนี้ครับอิทาจิก็น่าจะออกแก่ๆนิดนึงนะครับ นี่โคตรเท่ เท่ไหมล่ะชาวไทย จากนั้นก็ทำการแรงเงาภาพเข้าไปนะครับ พอแรงเงาปุ๊บเนี่ยภาพสวยขึ้นเยอะเลยนะ ดูครับภาพโคตรสวย นะครับผมเห็นไหม สวยขึ้นเลยอะดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคจากนั้นผมก็แรงเงาไปให้หมดนะครับผมตามที่มันจะควรมีแรงเงานะ ก็แรงเงาไปนะครับแล้วก็ตัดเส้นส่วนที่แบบว่าสีดำมันหายไปแล้วก็แรงเงาต่อ หน้าแบบโคตรเท่เลยอิทาจิเรานะครับ นี่แล้วก็แรงเงาตรงชุดนะครับผม ประมาณนี้นะครับอิทาจิ นะครับผมจากนั้นแรงเงาตรงผมนะครับ นี่ไงจริงๆผมมันไม่ใช่สีนี้หรอก <laughs> แต่ดูๆไปก็เท่เหมือนกันนะทรงผมสีนี้นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับผม สำหรับอิทาจิของเรานะครับก็ทำการแรงเงาตรงโคโนฮะนิดนึงนะฮะ โอเคตกแต่งอะไรเล็กน้อยนะครับ โอเคจากนั้นผมก็ตั้งขายเลยครับ ตั้งขายไปเลยตั้งชื่อว่าอิทาจินะครับ แต่ไม่ใช่อสุจินะอิทาจินะครับ <laughs> โอเคตั้งไปแล้วนะครับก็มีตาลุงคนนี้นะครับมาซื้อนะครับผม ผมก็ทำการขายไปเลยนะครับต่อราคานิดหน่อยแล้วก็ตายเอ้ยก็ขายแล้วก็ตายเลยล่ะโอเคขายไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นรูปของซาสึเกะนะครับผมพอเราวาดพี่แล้วนะครับเราก็ต้องมาวาดน้องกันบ้างนะครับ ดูซาสึเกะของเรานะครับสีผมก็จะออกแบบว่าน้ำเงินดำๆนิดนึงนะผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนะครับต่อให้เป็นแบบว่าดูการ์ตูนมันมาก็เถอะนะ <laughs> สีก็น่าจะเป็นน้ำเงินดำๆมั้งประมาณนี้แหละครับ ผมก็ระบายตามที่ตัวเองรู้ไปนะครับผม อาจจะไม่แบบว่าไม่ได้เหมือน 100% นะแต่ก็พยายามทำให้เหมือนมากที่สุดนะครับผม นี่ตอนแรกเราก็ทำการร่างภาพผมไปก่อนแล้วก็ทำการร่างภาพแบบหน้าตานะครับ นี่แล้วก็ร่างภาพไปให้มันดูแบบว่ามองคร่าวๆแล้วเหมือนนะฮะแล้วเราค่อยตัดเส้นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เหมือนเท่าไหร่จากนั้นก็วาดหน้าตาของไอ เกะไปนะฮะ <laughs> วาดหน้าตาของไอซาสึเกะไปนะครับนี่หน้าตาก็จะแบบว่าคมเข้มหน้าตาคมเข้มแต่ว่าตาของซาสึเกะในตัวเนี้ยผมจะไม่ได้วาดแบบรายละเอียดเข้ามากนะครับเพราะว่ามันตามันเล็กมาก ผมไม่สามารถแบบ วาดรายละเอียดในตามันได้เพราะมันเล็กมากนะครับผมก็เลยวาดเป็นตาแดงๆนะครับผมแค่นี้พอนะครับจากนั้นก็วาดชุดนะครับเป็นชุดแบบว่าของซาสึเกะนะครับ วาดชุดมันเข้าไปนะครับ นี่ก็ทำการระบายสีอะไรต่างๆนานานะครับทำการร่างตรงส่วนคอนะครับ ร่างไปเลยนะครับณตอนนี้นะครับร่างตรงส่วนคอเสร็จก็ทำการระบายสีชุดไปนะครับ นี่ชุดมันก็จะออกสีอย่างนี้นะครับ ระบายไปเลยนะครับ โอเคจากนั้นก็ทำการตัดเส้นนะครับ ตรงส่วนเสื้อกันเลยนะครับ ตัดเสื้อก่อนเลย นะครับนี่ตัดไปแล้วนะครับจากนั้นก็ตัดตรงเส้นผมนะครับ ตัดไปเนี่ยตัดไปแล้วนะครับณตอนนี้ ตัดหูตัดอะไรต่างๆนานาให้มันดูมีความเข้มของภาพนะครับผมแล้วก็ตัดตรงหน้านะครับนี่เป็นไงเริ่มมีความหล่อเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับโอ้โหพี่เกะเรา โอ้โหพี่เกะโคตรหล่อเลยว่ะจากนั้นทำการแรงเงาภาพนะครับภาพนี้ก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็แป๊บเดียวนะ นี่ เห็นป่ะภาพมันไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากมายนะครับผมก็แรงเงาไปเลยนี่โคตรเท่เลยอ่ะโหแบบดูเท่มากครับภาพนี้นะครับ โอ้โห นี่ก็ทำการแรงเงาส่วนที่ต้องควรแรงเงาไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผมจากนั้นก็แรงเงาส่วนตรงผมนะครับ ตรงผมของไอเกะนี่นะครับก็แรงเงาสีดำไปนะครับให้มันดูแบบว่าดำๆน้ำเงินนิดนึงนะครับเพราะสีผมมันก็ประมาณนี้แหละนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าสีผมมันของมันจริงๆมันสีอะไรแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมเห็นมันเป็นสีดำแต่เมื่อก่อนเนี่ยผมมันสีน้ำเงินนะครับซาสึเกะเนี่ย <laughs> ผมก็ ไม่รู้จะวาดอะไรดีก็เอาสีนี้ไปก็แล้วกันเอาไปเถอะนะให้มันมีความเหมือนนิดนึงแต่ไม่ต้องเหมือนมากก็ได้นะครับจากนั้นก็แรงเงาตรงส่วนเสื้อนะครับนี่แล้วก็ทำการวาดรายละเอียดของเสื้อไปนะครับ นี่วาดไปคือรูปนี้ก็ไม่นานนะก็เสร็จแล้ว <laughs> ก็เสร็จแล้วนะครับผมมีการปากสั่นนิดนึงนะ <laughs> จากนั้นก็วางขายนะครับถ้าจำไม่ผิดในรูปนี้เนี่ยขายได้แพงมากนะประมาณ 5,000 ประมาณนี้มั้ง น่าจะ 5,000 นะครับ นี่ครับตอนแรกลุงก็มาซื้อนะครับ ลุงมาซื้อ แต่ว่าผมเนี่ยไม่น่าจะขายมั้ง ใช่ไหม ผมขายนี่หว่าเอ้ยผมไม่ได้ขายนะครับผมผมจำได้แล้วผมไม่ได้ขายนะครับผมขายให้อีกคนหนึ่งที่เป็นเจนะฮะดูท่าทางแบบว่ามีฐานะนิดนึงนะครับ เจเนี่ยเขาก็จะมาซื้อนะครับในราคาที่แพงขึ้นมาหน่อยนะฮะนี่เจมาแล้วเจมาแล้วนี่เจมาแล้ว นี่เจซื้อในราคาที่แพงมากนะครับโอ้โห ผมก็เลยขายไปเลยนะครับโอเคก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับถ้าใครชอบมากๆกด Subscribe นะครับผมแล้วถ้าใครอยากให้มี part หน้าอยากให้วาดอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับไว้เจอใหม่ part หน้านะจ๊ะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย